สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เด่นก็จะมาทำ Reaction The Little Mermaid นะคะ เงือกน้อยผจญภัยฉบับ Live Action นะคะ ซึ่งก็เราอะติดตามอยู่แล้ว เพราะว่าเราอะเป็นสาวก Disny นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าอยากทำตั้งแต่ Reaction แบบตัวอย่างแรกสั้นๆ แล้วก็ตัวอย่างที่สองแล้วแหละ แต่ว่ามันสั้นเกินไปมันไม่มีเรื่องให้พูดอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าตัวอย่างอย่างเป็นทางการของ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยเนี่ย มันน่าจะทำให้เราได้มีอะไรว้าวไฮนะคะ ซึ่งตอนแรกหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณปอนบิยอนเซ่นะคะ ที่แบบมาคอมเมนต์บอกว่าขอ reaction เงือกน้อยผจญภัย เราก็แบบอะไรวะ มันผ่านมาแล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มันมี trailer ใหม่นะคะ ก็เลยมาทำ reaction เลยนะคะ reaction แบบน้ำไม่อาบ ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าอยากเห็นอยากรู้อยากลอง อยากดูว่า เฮ้ย มันจะเห็นอะไรเพิ่มขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นไหมอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ไปอืมว้าฝนตก เรือล่ม เจ้าชายตกน้ำ ยายแอเรียล หล่อนมันช่วยคนถูกคนนะ เพราะอะไร เพราะว่าคนตกน้ำมีตั้งเยอะตั้งแยะ ลูกลงลูกเรือเยอะแยะมากมาย แอเรียล หล่อนดันไปช่วยเจ้าชายว่ะ หล่อนนี่มันร้ายจริงๆอุ้ย ฉากนี้เหมือนในการ์ตูนเลย อืม อุ้ย หางสวย
You broke the rules. You went to the above world.
A man was drowning.
ยังเห็นแบบ ความมืดมน
I had to save him.
This obsession
แบบในทะเลอยู่ อาจจะเป็นทะเลน้ำ ลึกอะเนาะ
I just want to know more about them.
อืม
Ariel, don't!
Poor child. I can help you. You can't live in that world unless you become a human yourself.
ว้าย เออร์ซูล่า
Is that even possible?
Oh, it's what I live.
อุ้ยเลิศเออร์ซูล่าเลิศมาก ว้าย สวย ฉากขึ้นจากน้ำเมื่อกี้สวยมาก ซิลูเอตสวยอะไรสวย
Something about you seems different. I can't quite figure it out. She got legs, you idiot.
อืม เซบาสเตียนเหรอ ตอนแรกอะคาดหวังว่าแบบเซบาสเตียนจะเป็นแบบ กุ้ง lobster สรุปแล้วเป็นปูแดงๆ เอา เกี้ยวแมวอยู่นะ
I don't know when,
อื้อหื
I don't know how, but I know something's starting right now.
อ โอ้โห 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 ฉากปลาเต้นรำเนี่ยสวยมาก ฉาก ฟาดทรายแบบฟึ่ม ฟึ่มเมื่อกี้ โอ้โห
And you'll see. Someday I'll be
พี่สาว
part of your.
วู้ ฉากนี้เนี่ยตำนานนะ ที่ขึ้นมาแล้วแบบร้องเพลงนี้ แล้วน้ำซัดโขดหิน เลิศ
He's a human. You're a mermaid.
But that doesn't make us enemies.
จบ น่าดู พอตัวอย่างออกมาปุ๊บอะบอกเลยว่าน่าดูกว่า อันแรกอันสองมาก แต่คืออันแรกอะมันแทบจะไม่เห็นอะไรหรอก อันสองก็พอเห็นบ้างคร่าวๆ แต่ว่า อันที่สามเนี่ย ทำให้ความน่าสนใจน่าดูมากกว่าเดิม แล้วก็ทำให้เห็นว่ามันมี เอ่อ ตรงทะเลลึก แสงมันไม่ถึง หรือ จังหวะที่แบบ เป็นแสงที่มันถึงแล้วแบบ เห็นความสว่างความ สวยงาม หมูป่าเต้นระบำ อันนี้สวยมาก อันช่วงหมูป่าเต้นระบำ แล้วก็ชอบจังหวะโยนทรายมาก ผม แอเรียล สยายสวือไปตามน้ำแล้วนะคะทุกคน เนาะ แต่ก่อนอะตอนดู teaser แรกอะก็แอบติดใจผม dreadlock พอ teaser สองเห็นว่าผมแบบมีความพลิ้วอยู่ แต่ก็เป็น dreadlock แหละ แต่ก็พลิ้ว ก็รู้สึกว่าอ่ะโอเค เริ่มไม่ติด ตอนแรกที่แบบที่เอ่อมีข่าวว่าจะมีแอเรียลผิวสี ตอนแรกก็ติด แต่พอรู้ว่าน้องเก่งก็ไม่ติด เออ พอ teaser แรกปล่อยออกมาเป็นผม dreadlock ติด พอ teaser สองที่แบบปล่อยออกมานิดนึง เห็นแบบความสยายของผม ก็เริ่มไม่ติด เออ พอ teaser สามตอนแรกก็แบบแอบติดใจแบบความแบบทึมๆของภาพนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะนิดเดียว แต่พอเห็นแบบความสดใสความแบบฝูงปลาเต้นระบำก็ไม่ติด แต่ตอนนี้ติดอะไรรู้ไหม ติดฟลาวเดอร์ ฟลาวเดอร์คือปลาเลย เซบาสเตียนคือปูเลย ตอนแรกนึกว่าเซบาสเตียนจะเป็น lobster ด้วยซ้ำเสียดายนิดนึง แต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่ามันมันมันแบบ จะบอกว่ามันเป็น realistic ก็ไม่ได้ แต่ว่าเป็น surreal ก็ไม่ได้ มันมันก็แฟนตาซีอะเนาะมันมันพูดยาก แต่ว่าสัตว์ที่มันมีอยู่จริงในโลกนี้ อย่างปูอย่างปลาอย่างเงี้ยมันก็ เออมันมันมันก็ real ได้ แต่มันไม่น่ารักเหมือนในการ์ตูนเท่านั้นเองนะคะ <laughs> สรุปเออร์ซูล่าไม่ติด พี่นางเงือกไม่ติด พ่อนางเงือกไม่ติด อะไรอีก พระเอกไม่ติด แอเรียลไม่ติด ติดเซบาสเตียน ปนปูเลยอ่ะทุกคน เนาะก็น่าสนใจนะคะ เด่นไม่รู้ว่าการตีความจะเป็นยังไง แล้วก็เอ่อเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่าน่าดู เดี๋ยวดิฉันจะแบบไปดูแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราแบบไม่ได้ยึดติดกับ เขาเรียกว่าอะไรอะภาพลักษณ์เดิมๆ หรือว่ายึดติดแบบเวอร์ชั่นก่อนเนาะคือเด่นก็เข้าใจในมุมมองของคนที่ยึดติดเวอร์ชั่นที่เป็นแบบผิวขาวผมแดงนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าคนที่ชอบเวอร์ชั่นต้นฉบับแล้วแบบรู้สึกไม่เห็นด้วยกับนางเงือกผิวสี อันนี้ไม่เป็นไร คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ มีความคิดเห็นได้นะคะ ไม่ติดไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแล้วแต่คนชอบส่วนตัวเราอ่ะ เราไม่ติด เราเป็นคนที่ชอบ Disny อยู่แล้ว เรื่องภาพจำเราก็ไม่ได้ติด เพราะว่าเราก็ถือว่าให้แบบมันมีโอกาสได้ดูแบบเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง ส่วนถ้าบทมันไม่ดี เดี๋ยวเราสาบเองนะคะทุกคน แต่ว่าจากที่เห็นจากเมื่อกี้เนี่ย แทบจะแบบไม่มีอะไรที่แปลกใหม่จากเวอร์ชั่นเดิมอะอย่างอย่าง Maleficent เนี่ย เราต้องบอกว่ามันคือการตีความใหม่ มีความเล่าเรื่องใหม่จากตัวร้ายที่เด่นชอบที่สุดเลยก็คือ Maleficent นะคะ อันเนี้ยคือเห็นแล้วแบบมันคือใหม่ แต่ตอนเนี้ย The Little Mermaid อะสิ่งที่ตัว trailer ปล่อยออกมา ก็คือเรืออับปางช่วยพระเอก แล้วก็รักกันบาบาบาเล่าเรื่องมนุษย์กับเงือก ก็ยังมี feel นี้อยู่ แล้วก็ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เห็นอะไรที่แบบใหม่ เราไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะตีความยังไง อยากเห็นการตีความใหม่ของ The Little Mermaid ฉบับ Live Action นะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามาเป็นแบบเดิมเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกว่า อืม ก็ ก็เอาคน คนขาวที่ผมแดงมาเล่นเถอะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คาดหวังว่าจะตีความใหม่ แล้วก็มีอะไรที่มันสอดแทรก มีเนื้อหาที่เพิ่มเติม ให้มันทันยุคทันสมัย ให้มันเข้ากับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะได้แบบแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายเนาะ ทั้งคนที่แบบไม่เห็นด้วยและเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้แบบ ให้มัน ให้มันดูแตกต่างอะ ไม่อยากให้มันดูเหมือนเดิมในความคิดนะ แล้วก็อยากให้ ให้มันแบบฉ่ำ ให้แบบเราไปดูแล้ว อ๋อ ทำไมนางเงือกถึงต้องเป็นผิวสี ให้แบบรู้ว่า อ๋อ เรื่องราวมีการดัดแปลงนะ อะไรเงี้ย เพราะว่าเด่นคิดว่าการดัดแปลงมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ เพราะว่า The Little Mermaid เวอร์ชันแรกก็ดัดแปลงมาจากนิทานนะคะ ที่ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลย เข้าใจไหม พอแบบเป็นเวอร์ชันนี้เราก็อยากให้เปลี่ยนจากเวอร์ชันที่เป็นการ์ตูนของ Disny ด้วย ตีความใหม่ feel Maleficent แต่ยังมีความเค้าเดิมของโครงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เราก็อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง จะเล่าถึงอะไรนะคะ ก็ใครที่ชอบก็ไปดูกันนะคะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ใกล้แล้วเนาะ ส่วนตัวเด่นเด่นก็คงไปดูแหละ ดูเลยแหละ เพราะว่าเด่นไม่ติดอะไรอยู่แล้ว เรื่องนักแสดงผิวทรงผิวสี เออ มีช่วงเอ๊ะ ช่วงแรก เพราะว่าตอนนั้นข่าวมันนานแล้วมันก็ผ่านมา สี่ห้า ปีแล้ว พอดูไปดูมา อ้าว เสียงน้องก็ดี อะไรอย่างเงี้ย การแสดงที่เราเห็นก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ฉากเฉิกก็ค่อนข้างที่น่าสนใจนะคะ ก็ มันจะไม่ดราม่ามากอะ ถ้านางเอา teaser นี้ขึ้นมาตั้งแต่แรก เราคิดว่าแบบนี้เนาะก็ยังไงนะคะ ใครที่เห็นต่างก็ ไม่โกรธกัน ใครที่เห็นด้วยก็ยอมรับความคิดเห็นนะคะ เม้นกันอย่างสุภาพนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ